สวัสดีครับพี่น้อง FC ผู้ติดตามทุกท่านนะครับ มาพ้อกันในคลิปนี้ครับ ตอนนี้พาครูปอนำหาร็อก หรือเต้นนะครับ เต้นพระเอกเข็มกมลชัย ใช่ล่ะ โอ้ย รีสอร์ทมันหลายหมด เอ้า พระเอกเข็ม สวัสดีครับ อยู่ผู้เดียวบ่
แม่นครับ นั่งเล่นเกมฆ่าเวลา
นั่งเล่นเกม
ครับผม
โอ้ เข้าไปประสานงานให้จักบาดเนี่ย นี่ เอา บอกให้ฟังเลย อธิบาย น่ะ
นี่สิมายืมชุดไปให้ผู้ใหญ่บ้าน
ชุดหมายถึงว่า
ชุดเพชร
จ้ะ
ปาดดิ เห็นบ่ โอ้ เพิ่นเฮ็ดเป็นล็อกเป็นแถวนี่ครับ
ให้ผู้ใหญ่บ้าน หมายถึงว่าผู้ใหญ่บ้าน ผู้ใหญ่บ้านมานะไทยเฮานี่บ่
<laughs> พยาบาล พยาบาลหยังบอกเนี่ย
มันเป็นอันเจ้าภาพงานนี่ล่ะ เพิ่นสิมาขึ้นนำเฮา บอกเลยมาติดต่อเข็ม เพราะว่าหุ่นสำคัญ
ชุดเข็มเราสิพอดีเลย
พอดีกัน
เพราะว่าหุ่นเราก็พอดีนะ แต่ว่าเข็มเป็นตัวสูง แต่ว่าเราก็สิตัวไล่เลี่ยกับผม แต่ว่าหุ่นเราก็สิประมาณหนาก็นิดนึงกับหุ่นเข็ม ก็เลยว่าสิใส่ชุดเข็มที่เอาชุดที่หล่อคือกันนั่นล่ะ
ได้ ได้ครับ ได้
เพราะว่าเฮาก็ต้องเอาเจ้าภาพเด้ อย่าลืมว่าเจ้าภาพผู้จ้างเฮาเด้
ครับ
ผู้จ้างโดยตรงเลย
ได้ ได้ครับ
ผู้ใหญ่บ้านเกิดพร้อมกันกับผู้ใหญ่บ้านคือกัน ซึ่งเป็นเจ้าภาพบัดนี้
ได้ครับ
เฮาก็เลยให้เกียรติเพิ่น
ครับ ครับ ครับ
โอเคเนาะ บัดนี้ครูปอช่างแต่งหน้า
ได้ไหมพี่ปอเลย
ช่างแต่งหน้าผู้ใด
สิพาไป
เออ นะ โอเคเด้อ พระเอกเข็ม
ครับผม
เอา ทำงานเฮา มาเฮาใส่นำหาช่างแต่งหน้าครับ
ช่วงไหน
ฮะ
ออกช่วงไหน
ออกช่วงหนุ่มโจออกแพเงิน ช่วงแพเงินไหม
มาแล้ว
ใช่ล่ะ นี่บ่ เอา ช่าง น้องต้น เออ น้องต้น พระเอกต้น
ตัวใหญ่เลยครับ ตัวใหญ่
ใหญ่ เอาตัวหนา เท่ากันกับผมล่ะ ตัวแกจะหนากว่าผมนิดนึง
แต่ว่าจะให้ต้นแต่งให้ นี่ ช่างแต่งหน้าเฮา
โอเคเด้อ ช่วงพัก
ไม่ แอลลันปัด เดี๋ยวหนูมาพามาเลย
โอเคเด้อ
ช่วงเมเล่เจ้าต้องพาแกเข้ามาแล้ว
เดี๋ยวจะไปประสานงานให้
เออ
แล้วก็ครูปอเบิ่งเด้อ หมายถึงว่า ถ้าแกมา จะบอกว่ามาประสานงานกับเจ้า
ค่ะ
เจ้าก็ชี้จุดว่ามาตรงนี้
ค่ะ
แต่งหน้าก่อน
ค่ะ
ล็อกที่สองก็คือไปแต่งตัวเลย
ค่ะ
โอเค ขอบคุณมากทีมงาน
เดี๋ยวจะขึ้นช่วงโจเดี๋ยวมันไม่ทัน
มาแล้วครับ ได้แล้วครับ ช่างแต่งหน้า แล้วก็เตรียมความพร้อมในการหาชุดนะครับ เพื่อเอาใจท่านเจ้าภาพครับ ตอนนี้ครับ คุย
ผู้ใหญ่บ้านน่ะไปจัดการรถ
ขอบคุณครับยาไอ
ว่าไง
พี่ปอจับผู้ใหญ่บ้านแต่งหน้าค่ะ
ทีมงานผู้ช่วย
ผู้ใหญ่บ้านเจ้าภาพวันนี้
ค่ะ
ที่ผมสั่งไว้อะ
ใช่
เดี๋ยวนี้
นี่กำลังแต่งอยู่
ไหนพาไป
แสดงสาวน้อยเพชรแพงถือว่าเป็นงานด่วน
ก็มาถามหาครูเอ ครูเอก็นอนอยู่เนาะ
เป็นโอกาสดี
เมื่อกลางวันหนูไม่ได้นอนไง หนูก็เลยไปนอน
ของเรา ตั้งแต่ปิดฤดูกาลไปประมาณ 2-3 เดือนครับพี่น้องครับ บ่มีความหวังที่ยัง
อย่าไปเรียกมัน เดี๋ยวมันจะทวง
ชีวิตอยู่แบบล่องลอย
เห็นหน้าไว้
ล่องลอย
ทวงเงินอย่างเดียว
ทวงเงินขึ้นนะพี่น้อง คือผู้ผ่าน
พอดีกับช่วงพักเบรกพอดี
จนสิบ่เหลือ
มันโพดหาผู้บ่าว
เอาไหน เอาตรงนี้เหรอ
นี่เลย
เอาตรงนี้เลย ปาด ดู ครูเอ ยังไม่พูดหรอก เอา เราคุยกันก่อน ผมสั่งงานไว้นะ ผมสั่งงานไว้ว่าให้น้องต้นกิตติพงษ์อ่ะ ใช่ไหม กิตติกรหรือกิตติพงษ์อ่ะ
กิตติพงษ์
กิตติพงษ์เป็นคนแต่งหน้า คุยกันแล้วนะ ดูเลย อันนี้น้องอะไรเนี่ย
น้องปอ ปอใส ปอใส
จัดการเอง
จัดการเองเลย
น้องเขาเต้นอยู่ เรา
เพราะว่าเขาทนความหล่อของผู้ใหญ่บ้านไม่ได้ เขาก็เลยมาขอแต่งเลย
แสดงว่ามีแผล
มีแผนร้าย
มีแผน มีแผน
อันนี้อาจจะมีแผนร้าย
ผู้ใหญ่บ้าน
เอาชุดของใครเนี่ย เข็มใส่ได้ ชุดเข็มใส่ได้ โอ้ย มันตัวเล็กเกิน
ชุดก็คุยกันแล้ว คือเอาชุดเข็มกมลชัย แต่แต่งหน้านี่คือ
เป็นต้น
ต้น แต่ตอนนี้มันไม่ใช่ต้นเนี่ย
บอกก่อนค่ะ น้องเต้นอยู่เมื่อกี้
เอาแต่ว่า
คุยกันแล้วนะ
ทำไมชิดใกล้มากเลยหน้าแบบ นั่น นั่น นั่น
ท่านผู้ใหญ่ หวัดดีครับ ผู้ใหญ่ครับ หวัดดีครับ
แล้วดูมีความสุขมากเลย
ผู้ใหญ่ต้น ผู้ใหญ่อภิชาติ พลบัวไข เจ้าภาพมื้อนี้ครับ อีหยัง อาปากมาหยัง
ลองพื้นรอเฉยๆ
เตี้ย ปาด
จะได้ไม่เสีย
แต่ว่าท่านได้แต่งก็รอแล้ว เจ้าเกือบเบิ่งเอาติล่ะ
ก็อยากแต่งแต่เล่าตาเลย
คนรอจังได๋ก็รอเนาะ ปาด ผู้ใหญ่บ้านคือกัน เกิดพร้อมกันกับผู้ใหญ่บ้านสายจวดอีกต่างหาก เป็นผู้ใหญ่บ้านคือกัน เจ้าภาพมื้อนี้ครับ เจ้าภาพงานมื้อนี้ ขอบคุณ ขอบคุณหลายๆ แต่ว่าเพิ่นอยากมีนะครับ กิจกรรมร่วมกับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงครับมื้อนี้ ถือว่าเป็นเกียรติ เอาคิ้ว คิ้วคมๆ เด้อ ปากดีๆ ปากกระจับ เดี๋ยวไป นี่ ผู้ดูแล ครูเอ ครูปอ นี่เราผู้ดูแลทีมงานแดนเซอร์หมอลำ เลขา ครับ
อยากแต่ง เดี๋ยวให้เขาแต่งหน้าแล้วเราหนูเดี๋ยวจะมาแต่งตัวเองนะ บอกฉันนะ ฉันจะมาแต่งตัวเอง
ไม่ใช่
นั่น
จะมีคนทำอยู่เฉยๆ ยืนอยู่เฉยๆ เดี๋ยวทำ
เอาดู
จะเป็นจังซั่น
เจ้าเบิ่งเอา
ไปจังสัน
เจอว่าจะ
เอา คือบ่ายเบี่ยงฮะ ให้น้องกล้าแต่ง
เออกล้าแต่งต่อ โอ้ ลายมือ
มาเป็นสเต็ปสเต็ป
โอ้
มาเป็นสเต็ปสเต็ปสเต็ป
ทำงานเป็นสเต็ปเป็นระบบ
สเต็ปสเต็ปเป็นทีม ตอนขากลับไป เดี๋ยวพอทำภารกิจเสร็จขากลับไป เพิ่งรอยจูบรอยหยังแน่นอนนี่
นั่นไง น้องต้น
อ้าว
ต้นมาแล้ว นี่
ต้นของแท้มาแล้ว
นี่ น้องต้นจะแต่งหน้าให้กับผู้ใหญ่ต้น
ใช่ค่ะ
แต่เมื่อกี้
ผู้ใหญ่ต้น
เมื่อกี้นี้ครูปอ
ไปเต้นมา พี่ปอสวมรอยไปแล้ว
เอ้ย ไม่ทันเนี่ย ถือว่าเป็นเกียรติหลายมื้อนี้ ผู้ใหญ่ได้ช่างแต่งหน้า
หลายคน
ว้า หลายคนมาลุ่มมาเดี๋ยวแสดงว่า โอ้
ยังไม่เจอปุ๊กลุกนะ อันนั้นตัวดี ให้รู้ไม่ได้ก็เลยต้องแอบตรงนี้
ไปเรียกมา มันจะ
ขึ้นตลก ขึ้นตลก
โอ้
อันนั้นตัวดีให้รู้ไม่ได้
เออ เอาแบบหล่อๆ นี่เลยน้องก้า เอาแบบ คือเอาแบบชาวบ้านของผู้ใหญ่นี่จำบ่ได้เลย ขึ้นเทิงฮ้านนี่ คิดว่าเป็นพระเอกหมอลำมาแต่ไสโลด <laughs> พระเอกลิเกไปแล้วนี่ โอ้ย สุดยอดเลยครับ
หนูดูจากตรงนี้แล้ว ยังไงก็หล่อ เพราะว่าต้นทุนหล่อหุ่นได้
ผมว่าน่ะ
เอาตรงๆ นะ เหมือนตั้มต้องรักมากเลยอะตอนนี้
เหมือนพระเอกตั้มต้องรักอยู่
โอ้
จริงๆ เหมือนตั้มต้องรักจริงๆ หนูบอกเลย
เหมือนพระเอกตั้มต้องรักเลยเนาะ
เหมือนเลย
โอ้
ตอนหนุ่มๆ ตอนที่ตั้มต้องรักหนุ่มๆ อะเหมือนจริงๆ
แต่หนูอยากรู้ว่า อันนี้แกเป็นเซอร์ไพรส์ เซอร์ไพรส์หมู่บ้าน เซอร์ไพรส์ลูกบ้าน ใช่ไหมคะ
เซอร์ไพรส์ เออ
เซอร์ไพรส์ลูกบ้าน เซอร์ไพรส์ลูกบ้าน
ใช่ เซอร์ไพรส์ชาวบ้านเนี่ยนะ
เอาแล้ว
เออ
บ้านจะรู้ไปเนาะบัดนี้
เอาพี่น้องติดตามตอนต่อไปครับ ตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการแต่งหน้าครับ เดี๋ยวหลังจากนั้นก็เป็นการแต่งตัวนะครับ ก็สิมีช่างมาดูแลอีกขั้นตอนหนึ่ง
ช่างเยอะมากเลย ประมาณ 8-9 คนที่ยืนดูอยู่ตอนนี้ที่รู้รายชื่อเนี่ย
ไม่ต้องให้รู้มากหรอก
ก็เลยงง เอ้า
ไม่ต้องรู้มาก เดี๋ยวมันจะมาหมด
เดี๋ยวจะมาหมดวงอีก
โอเค เดี๋ยวมาดูตอนใส่ชุดเนาะ
โอเคค่ะ
โอเคครับ ตอนนี้นะครับ พอดี
มันมีคำคำบุญที่ว่า
จะได้เวลานะครับ
ใส่ตู้ ธัมมังเอาสตังค์ใส่
ไหนล่ะคุย
สังฆังเอาสตังค์ใส่ตู้
ปาด
อยู่ก็ทุบตู้
โอ้ ปาด พระเอกเลยครับ สุดยอดเลยครับ ผู้ใหญ่บ้านต้นเจ้าภาพ งานมื้อนี้ครับ
พูดผิดแต่ยิ่งว่าเป็นพวกไฟฝัน จะใส่ชุดเพชรขึ้นตั้งหันหมอลำตั้งแต่โดนแล้วมานะ มื้อนี้เป็นมื้อที่รอคอย เสียงปรบมือให้ผู้ใหญ่บ้านและพี่น้องครับนี่ ผู้ใหญ่บ้านที่พี่น้องฮักแพง ขวัญใจประชาชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านต้น นี่ล่ะผู้ถูกหวยรวยลอตเตอรี่ผู้ใจบุญ พอยกไม่ยก
เจ้าภาพที่จ้างหมอลำสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาเปิดทำการแสดงมื้อนี้ครับ
ก็เหลี่ยมตาได้บัด
ฮะ
เหลี่ยมตาครับ
พระเอก พระเอกคนนี้
เหลี่ยมตาเพชร
บรรยากาศตอนนี้ทั้งฝนก็สิตกนะครับ
บอกบอกบอก โอ้ย โอ้ย อยากเป็นผู้ใหญ่บ้านได้วะ จะได้หอมแก้ม
โอ้ กะย้อนป้าคือพระเอกตัวล่ะ
คือตัว
โอ้ อย่าว่าพ่อแหลมสิมาลำพระเอกว่าคนสิฮือศาสตร์นี้หมด เดี๋ยวถามข่าวผู้ใหญ่บ้านมันใส่ชุดเพชรเทื่อแรกเป็นยังไงครับ ความรู้สึกครับ หนัก หนัก หนักสุดแล้ว แล้วอึดอัดไปนะ อดเอาท่านพ่อผู้ใหญ่ มื้อนี้สิเชิญพี่น้องบ้านเฮาร่วมทำบุญเนาะ
ครับผม
เสี่ยวจักก่อนบ่เนี่ย
ร้องเพลงบ่เป็นครับ
เอาร้องเพลงบ่เป็น ลงไปรออย่างเดียวเนาะ ลงหันน้ำบ่นี่
ลงได้ครับ
โอ้ ลงได้ อาจารย์มาเนี่ย เอาพระเอกเข้ามานะครับ มาเนี่ย ร่วมกับท่านพ่อผู้ใหญ่ลงไปหาพี่หาน้อง เงินทุกบาททุกสตางค์ที่อยู่ในบาตรอยู่ในขันโตกนี่พี่น้องครับ เข้าวัดทำบุญซอยกัน เอาก่อนผลสิมาให้ทีมงานแม็กกี้เฮา ทีมงานแมวล่าอาจารย์จีมสาวหน้าฮ้าน
ครับ เอาขอเสียงสาวหน้าฮ้านจักบาทแน่
มาทีมตลกมา
พูดแล้ว โอ้ย
ตอนนี้ครับ บรรยากาศตอนนี้ก็คือผู้ใหญ่
ใกล้ชิดทางด้านลูกบ้าน
ต้นหรือผู้ใหญ่อภิชาตินะครับ
เสียงนี้คือเสียง
พาทีมงานแมวล่าลงไปแพนะครับ
ไปลงเด้อ เอาหางได้หางเล่าเนี่ย
ถือว่าเขตนี้เป็นเขตปลอดโควิดครับ ขอบคุณ FC แฟนคลับผู้ติดตามทุกท่านนะครับ ขอให้มีความสุขกันหลายๆ ครับ สำหรับคลิปนี้กับผมเสียวไว้ เอามาบอกกันได้ครับ ขอบคุณ สวัสดีครับ
ลาเนย ละสาวฟังหมอลำ
มาเมื่อกี้เดี๋ยวเพิ่นใส่ค่าขนม
ในหัวใจว่างแท้บ่คำเอ่ย
ขอเสียงคนบ่ย้านฝนนะ
รูปหล่อๆ พอสำอาย ขอจองไว้ได้บ่นาง ลาแนวสอง โอ้น้องสาว ลาน้องสาว ละคำแม่ใจเจ้าว่าง อยากไปนั่งอยู่เคียงเธอ หลงละเมอแต่น้องสาว โอ้นั่งฟังหมอลำ
เพราะว่าโดนนี่พี่น้องสิเต้ยให้พี่น้องเข้าใจทั้งพี่น้องทั้งอุดรเฮา